ถ้าเริ่มแล้วบอกนะ
ค่ะเริ่มแล้วค่ะ
สวัสดีครับจาก Catalogspa นะครับ อันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้งานของตู้อบสมุนไพรเมตร20นะครับ อันดับแรกเลยคือเปิดเบรกเกอร์ เปิดเบรกเกอร์คือการทำงานของวงจรไฟฟ้าในตู้นะครับ ปุ่มเขียวคือไฟตู้นะครับ ภายในตู้ เปิดปุ๊บไฟในตู้จะติด ปุ่มแดงคือปุ่มของหม้อข้าวนะครับ ที่จะทำความร้อนทำอุณหภูมิภายในตู้อบนะครับ เปิดมาปุ๊บ อันดับสองมาเปิดอันนี้คือเทอร์โมมิเตอร์ทำการปรับอุณหภูมิตู้นะครับถ้าจะให้ไฟที่สามารถไปที่110องศาที่สุดนะครับ แล้วภายในจะทำการ เหมือนเราหุงข้าวเลยครับ ทำการปรับอุณหภูมิภายในหม้อหุงข้าวโดยตรง ครับผมถ้า อยู่ที่ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีไฟน้ำจะเริ่มเดือดพอน้ำเริ่มเดือดเสร็จปุ๊บพี่สามารถปรับลดลงมาในการอบนะครับ 50-70 องศา ถ้าน้ำในหม้อเริ่มเดือดนะ แล้วทำการปรับอุณหภูมิลงมาครับเหลือ 50-70 องศาในการอบสมุนไพร ครับผม สมมติว่าถ้าอบไปแล้วประมาณ 30 นาที พี่ก็เหมือนเดิมครับ เปิดยังไงปิดอย่างนั้นเลย ปรับอุณหภูมิปิดก่อน ไปที่ศูนย์นะครับแล้วก็ปิดสวิตช์สีแดงเหมือนเดิมครับ คือสวิตช์ไฟในหม้อแล้วก็ สวิตช์ไฟเขียวคือไฟในภายในตู้นะครับ แล้วก็สับเบรกเกอร์ หรือแต่ปลั๊กด้านหลังไม่ต้องถอดก็ได้นะครับปลั๊กสามารถคาไว้ได้ การเก็บรักษาคือ เปิดประตูทิ้งไว้เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะครับ ทางเราก็จะมีฝาด้านบนทำการเปิดปิด เพื่อให้ระบายอากาศเพื่อการทำการรักษา ภายในด้วยนะครับรักษาเนื้อไม้อะไรต่างๆ แล้วก็กลิ่น อันนี้คือแถมให้นะครับ
ค่ะ
ทาง Catalogspa แถมให้สามารถเลือก เนี่ยครับถ้ากดภายในปุ๊บข้างนอกจะดัง
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ